สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่อง MarTech ค่ะ หรือเทคโนโลยีการตลาดในบ้านเรานี้แหละค่ะ ซึ่งตอนนี้หลาย ๆ องค์กรก็ให้ความสนใจกันเยอะเลยเนาะเพื่อจะเพิ่มขีดความสามารถ
ใช่ครับผม ตอนนี้MarTech นี่มาแรงจริง ๆ ครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้หลักๆ เลยก็มาจากรายงาน Thailand's MarTech Report สองพันยี่สิบห้า นะครับ เป็นความร่วมมือระหว่าง Content Shifu กับ Hummingbird's Consulting ครับผม เขาทำต่อเนื่องมาจากปี สองพันยี่สิบสาม-สองพันยี่สิบสี่ แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ครับ เขาไปสำรวจออนไลน์คนที่ใช้ MarTech จริง ๆ เลยนะฮะ ห้าร้อยสิบสาม คน แล้วก็มีข้อมูลทุติยภูมิอื่น ๆ มาเสริมด้วย เพื่อเห็นภาพรวมชัด ๆ เป็น benchmark ของปี สองพันยี่สิบห้า
โอเคค่ะ งั้นวันนี้เรามากลั่นเอาประเด็นสำคัญสำคัญๆจากรายงานนี้กันนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ทั้งเรื่องเออความพอใจ แนวโน้ม เครื่องมือที่นิยม งบประมาณ เป้าหมาย แล้วก็อุปสรรคสำคัญสำคัญที่จะเจอกัน
ครับ รวมถึงผลลัพธ์จริง ๆ ที่ได้ด้วย
ใช่ค่ะ ว่ามันช่วยองค์กรไทยได้แค่ไหน พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ได้เลยครับ เริ่มกันที่ภาพรวมความพึงพอใจก่อนเลยไหมครับ
ดีเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
จุดนี้น่าสนใจมากครับ คือเทรนด์มันชัดเจนเลยว่า คนใช้ในไทยเนี่ยพอใจกับ MarTech มากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ถ้าเทียบตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง มาถึง สองพันยี่สิบสี่ นี่ คือสูงขึ้นตลอด
อืม อืม
ปัจจัยหลักๆ ก็เอ่อไม่ใช่แค่ว่าเครื่องมือมันดีขึ้น ฟีเจอร์เยอะขึ้น ใช้งานง่ายขึ้นอะไรแบบนั้นอย่างเดียวนะครับ แต่ยังรวมไปถึงผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้จริง ๆ โดยเฉพาะเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน แล้วก็ความยืดหยุ่นของมันด้วยที่แบบปรับให้เข้ากับองค์กรได้
พอใจสูงขึ้นนี่ดีจังเลยค่ะ แต่แอบสงสัยนิดนึงค่ะว่า เป็นเพราะตัว MarTech มันดีขึ้นเอง หรือว่าองค์กรเราเริ่มปรับตัวเก่งขึ้นในการใช้มันคะ พอจะมีมุมมองตรงนี้ไหมคะ
อืม ในรายงานเขาไม่ได้ชี้ชัดเป๊ะๆขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าดูจากเหตุผลที่ทำให้พอใจเนี่ย ทั้งตัวเครื่องมือเอง ทั้งผลลัพธ์ที่ได้ ก็น่าจะเป็นทั้งสองส่วนประกอบกันนะฮะ คือเครื่องมือก็พัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วองค์กรเองก็คงเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากมันได้ดีขึ้นเหมือนกัน
ค่ะ
แต่จุดที่เอ่อดูเหมือนจะมาแรงมากๆในปีหน้าเนี่ยคือเรื่องข้อมูลครับ
ข้อมูลหรือ Data เหรอคะ ขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าสำคัญยังไงในมุมมองผู้ใช้
สำคัญมาก ๆ เลยครับ ผู้ใช้งานถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ มองว่าหมวดหมู่นี้สำคัญสุดๆ
โห เก้าสิบสอง
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่พวก Analytics ดูเว็บทั่วไปนะ แต่รวมถึงเครื่องมืออย่างเอ่อ Social Listening ที่ช่วยให้ฟังเสียงลูกค้าได้แบบ Real Time หรือพวก Customer Data Platform หรือ ซี ดี พี ที่เริ่มเข้ามาช่วยรวมข้อมูลลูกค้าจากหลาย ๆ ที่ ซึ่งจำเป็นมากในยุคนี้ที่ลูกค้าเจอแบรนด์เราหลายช่องทาง รองลงมาก็เป็นหมวดการพาณิชย์และการขายกับโซเชียลและความสัมพันธ์ครับ
อ๋อ แสดงว่าองค์กรเริ่มมองไปที่การใช้ Data เพื่อทำความเข้าใจลูกค้าจริงจังๆ แล้วขับเคลื่อนธุรกิจเลยนะคะ แล้วเรื่องเครื่องมือล่ะคะ ตอนนี้นิยมตัวไหนกัน งบประมาณเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าดูตามหมวดหมู่ที่ใช้กันเยอะๆนะครับ ก็ยังเป็นกลุ่มเดิมๆ คือการโฆษณาโปรโมทโซเชียลและความสัมพันธ์ แล้วก็ข้อมูลนี่แหละครับ โดยเฉลี่ยแล้วองค์กรหนึ่งจะใช้เครื่องมือประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ตัว จากสัก สาม หมวดหมู่นะครับ
อืม สิบสาม สิบสี่ ตัว
ครับ ส่วนงบประมาณค่ากลางหรือ median ต่อปีนะครับ อยู่ที่ประมาณแสนห้าครับผม
แสนห้าต่อปี
ใช่ครับ หรือคิดเป็นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของงบการตลาดทั้งหมด
ค่ะ แล้วเป้าหมายหลักๆ ที่เขาลงทุน MarTech ไปนี่เขาอยากได้อะไรกันมากที่สุดคะ
อันเนี้ยน่าสนใจครับ คือแม้เป้าหมายหลักๆ มันจะดูตรงไปตรงมานะฮะ อย่างเพิ่มยอดขาย เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน บริหารความสัมพันธ์ลูกค้าหรือ ซี อาร์ เอ็ม แต่ดูเหมือนว่าองค์กรไทยจะให้น้ำหนักกับการเพิ่มประสิทธิภาพเป็นพิเศษหน่อย
อ๋อ เน้นประสิทธิภาพ
ครับ อาจจะสะท้อนว่าหลาย ๆ ที่ยังอยู่ในช่วงที่แบบเอาเทคโนโลยีมาช่วยลดงานก่อน ลดขั้นตอนซ้ำซ้อนอะไรแบบนี้ก่อนจะไปถึงขั้นที่ใช้มันสร้างรายได้ใหม่ ๆ หรือสร้างประสบการณ์ลูกค้าที่ว้าวๆได้เต็มที่
เข้าใจเลยค่ะ มีจุดไหนที่แบบเปลี่ยนแปลงชัดเจนมาก ๆ ถ้าเทียบกับปีก่อน ๆ บ้างไหมคะ
มีครับ และน่าสนใจมาก ๆ เลยคือ ปัจจัยในการเลือกซื้อ MarTech เนี่ย ปี สองพันยี่สิบสี่ พบว่าการสนับสนุนจากผู้ให้บริการหรือ support from provider เนี่ย ความสำคัญมันพุ่งขึ้นมาเทียบเท่ากับความน่าสนใจของตัวผลิตภัณฑ์ หรือความเข้ากันได้กับองค์กรเลยนะครับ
โห จริงเหรอคะ ปัจจัย support นี่สำคัญขึ้นมาขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ ทั้งที่ปีก่อนๆเนี่ย ปัจจัยเนี่ยจะยังไม่เด่นเท่านี้
การที่ต้องพึ่ง support มากขึ้นนี่ อืม น่าคิดนะคะ มันสะท้อนอะไรหรือเปล่าคะว่าถึงเลือกเครื่องมือดีๆ มาแล้วก็อาจจะยังติดปัญหาตอนใช้งานจริงอยู่ดี ซึ่งก็น่าจะโยงไปถึงอุปสรรคหลักๆ ที่องค์กรเจอกัน ในรายงานเขาว่ายังไงบ้างคะเรื่องนี้
โยงกันเลยครับ ชัดเจนมาก อุปสรรคอันดับหนึ่งที่คนใช้ส่วนใหญ่เจอ คือการขาดความรู้และทักษะของผู้ใช้งานครับ สูงถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โห เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ คือเหมือนเรามีเครื่องมือเทพๆเลยนะ แต่ใช้เป็นอยู่ไม่กี่ปุ่ม มันก็ดึงพลังออกมาได้ไม่เต็มที่ รองลงมาก็คือ การขาดการวางแผนและการวัดผลที่ชัดเจน อันนี้ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ข้อจำกัดของตัวเครื่องมือเอง ที่อาจจะไม่ตอบโจทย์ หรือเข้ากับระบบเดิมไม่ได้ อันนี้ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็ชี้ให้เห็นว่าเรื่องคนกับเรื่องแผนเนี่ยยังเป็นเรื่องใหญ่มากๆครับ
ฟังดูแล้วเรื่องผลลัพธ์ที่ได้จริง ๆ ก็น่าจะหลากหลายเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องครับ ส่วนใหญ่จะเห็นตรงกันว่ามันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้จริง อันนี้ค่อนข้างชัด แต่พอไปถามเรื่องลดต้นทุน หรือเพิ่มยอดขายเนี่ย เสียงจะเริ่มแตกแล้วครับ บางส่วนก็ยังไม่เห็นผลชัดเจนขนาดนั้น หรือบางทีเอ่ออาจจะกลายเป็นเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายด้วยซ้ำถ้ายังใช้ประโยชน์จากมันได้ไม่เต็มที่
อ๋อค่ะ
ซึ่งมันก็อาจจะวนกลับไปที่อุปสรรคเรื่องทักษะคนกับเรื่องการวางแผนนั่นแหละครับ
เข้าใจภาพรวมชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ สรุปก็คือความพึงพอใจต่อ MarTech ในไทยเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ การใช้ข้อมูลหรือ Data กำลังจะเป็นหัวใจสำคัญเลย
ครับผม
แล้วเป้าหมายหลักๆ ก็ยังเน้นที่ประสิทธิภาพ ยอดขายแล้วก็ลูกค้าสัมพันธ์
ใช่ครับ และจุดเปลี่ยนที่น่าจับตาก็คือความสำคัญของการ support จากผู้ให้บริการที่เพิ่มขึ้นมาเยอะมาก จนกลายเป็นปัจจัยหลักในการเลือกเครื่องมือไปแล้ว
แต่ในทางกลับกัน ความท้าทายใหญ่มากๆ ก็ยังอยู่ที่คนของเรานี่แหละค่ะ คือทักษะ ความเข้าใจ
ครับ
และแผน ก็คือเรื่องกลยุทธ์กับการวัดผลที่มันต้องชัดเจน
ใช่เลยครับ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามชวนคิดปิดท้ายสำหรับท่านที่กำลังใช้ หรือกำลังดูดู MarTech อยู่นะครับ คือเมื่อเรามองความท้าทายเรื่องทักษะคน เรื่องการวางแผน ควบคู่ไปกับความสำคัญของการ support จากข้างนอกที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย อะไรคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่เราควรโฟกัสมากกว่ากัน ระหว่างการเร่งสร้างคนสร้างความสามารถจากข้างในองค์กรเราเอง หรือการเลือกที่จะพึ่งพาความเชี่ยวชาญจาก partner ข้างนอก เพื่อให้การลงทุน MarTech ของเราเนี่ยมันคุ้มค่าแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดจริง ๆ ในบริบทธุรกิจของเรา
น่าสนใจมากเลยค่ะ เป็นคำถามที่ต้องกลับไปคิดต่อจริง ๆ
ลองนำไปขบคิดกันดูนะครับ